สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะสำหรับวันนี้เราจะนำสูตรคำนวณหลักสิบล่างระยะยาวใหม่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 มาฝากเนื่องในวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์นะคะก็ขอส่งนะคะ หัวใจอันบริสุทธิ์ไม่บอกว่าความรักเดี๋ยวเขาจะว่าเราเนี่ยไปรักพร่ำเพรื่อนะคะ <laughs> แล้ว นี่จะโพสอะไรอะไรอ่ะเห็นใจดิฉันด้วยนะ นะคะ ฉันไม่มีความรักกับเขาหรอคะนะคะแหมป่านนี้นะคะมันก็เป็นน้ำเขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำล้างจานหมดสิคะ หลักหน่วยบนคูณ4พูดพอขำๆนะหลักหน่วยบนคูณ4 บวกหลักสิบล่างคูณ2บวกหลักหน่วยล่างคูณ5เท่ากับ x บวก4บวก3บวก2หลักหน่วยบน2 4 8บวกกับหลักสิบล่างคูณ2 3 2 6บวกกับหลักหน่วยล่างคูณ5นะ เพราะฉะนั้น8บวก6เป็น14ใส่4 4บวก4ได้8 8บวก3เป็น11ใส่1 1บวก2ได้3ค่ะ ออก605และ16เราดูที่ตำแหน่งของหลักสิบล่างนะคะ พูดเล่นพูดหัวก็อย่าไป ซีเรียสนะคะอันนี้คือ ให้ขำๆก่อนที่จะมาดูสูตรว่างั้นหลักหน่วยบนคูณ4 5 4 20บวกตำแหน่งหลักสิบล่างคูณ2 1คูณ2ได้2บวกหลักหน่วยล่างคูณ5 5 6 30บวก เพราะฉะนั้นเหลือแค่2เป็นตัวแรก2บวก4ได้6 6บวก3ได้9 9บวก2เป็น11ใส่1ออก530และ62บางงวดมันอาจจะมาคู่แต่ก็น้อยมากนะคะ ถัดมา หลักหน่วยบนคูณ4นะคะ เสียบไฟก่อนนะ เดี๋ยวโน้ตบุ๊กมันจะดับ ถัดมานะคะ หลักหน่วยบนคูณ4 0คูณ4ได้0บวกกับหลักสิบล่างคูณ2 2 6 12บวกหลักหน่วยล่างคูณ5 2 50เพราะฉะนั้นเหลือ2นะคะ2บวก4ได้6 6บวก3ได้9 9บวก2เป็น11ใส่1ออก4 5 3และ1 1อันนี้มาเปิ้ลนะคะ เราไฮไลท์เฉพาะหลักสิบล่างหลักสิบล่างสูตรนี้3 4 12บวกไว้บวกหลักสิบล่างคูณ2 1คูณ2ได้2บวกหลักหน่วยล่างคูณ5 1คูณ5ได้5 2บวก2ได้4 4บวก5ได้9 9บวก4ได้13ใส่3 3บวก3ได้6 6บวก2ได้8ค่ะออก7 8 2 7 8 2และ6 7 6มาในตำแหน่งของหลัก10ล่างในงวดถัดมา ถัดมาหลักหน่วยบนคูณ 4 2 4 8 บวกหลัก10ล่างคูณ 2 2 6 12 บวกหลักหน่วยล่างคูณ 5 5 7 35 8บวก2บวก5เป็น 15 ใส่ 5 5บวก4ได้ 9 9บวก3เป็น 12 ใส่ 2 2บวก2ได้ 4 ออก 4 7 8 และ 9 1 ค่ะ 9 มาหลัก10ล่างของงวดต่อมา ลืมดูปฏิทินนึกว่าวันนี้วันที่ 13 อยู่นะคะดิฉันก็ว่ามันก็ยังหลายวันอยู่เดี๋ยวล่างแผนกล่างเดี๋ยวก็เอามาให้ว่างี้ ที่ไหนได้เขาโพสต์กันเต็มหน้าเฟซหน้าอะไรเลยโอ้โห Happy Valentine ซ่านว่าอู้เหม็นจริงๆเลย <laughs> หลักหน่วยบนคูณ4 4 8 32 บวกหลัก10ล่างคูณ2 2 9 18 บวกกับหลักหน่วยล่างคูณ5 1คูณ5ได้5นะคะ2บวก8ได้10 10บวก5เป็น15ใส่5 5บวก4ได้9 9บวก3เป็น12ใส่2 2บวก2ได้4แหม ก็อย่างนั้นแหละ เนาะ บอกว่าอะไรนะ ของตัวน่ะเขาไม่ได้รักเท่าว่าสั่นว่าของตัวน่ะเขาไม่ค่อยไม่ อะไรนะ พูดเล่นอันนี้พูดเล่น <laughs> นะ เนาะมนุษย์หลักหน่วยบนคูณ4 2 4 8นะคะบวกหลัก10ล่างคูณ2 4 2 8บวกกับหลักหน่วยล่างคูณ5นะคะ6 5 30 8บวก8เป็น16ใส่6 6บวก4ได้10ใส่0 0บวก3เอาใหม่นะคะคุณผู้ชม อันนี้ได้เท่าไหร่เมื่อกี้ได้6ใช่ไหม16ใส่6 6บวก4ได้10ใส่0 0บวก3ได้3 3บวก2ได้5เอาอะไร202และ66อ่ะ รู้สึกว่าอดีตนี่รู้สึกมาเบิ้ลค่อนข้างบ่อยเนาะ ทีนี้เนี่ยก็เบิ้ลอีกเนี่ย44เห็นไหมดิฉันจะเลื่อนเผื่อไว้นะหลักหน่วยบนคูณ4 2 4 8บวกหลัก10ล่างคูณ2 2 6 12บวกหลักหน่วยล่างคูณ5 5 6 30 8บวก2ได้10ใส่0 0บวก4ได้4 4บวก3ได้7 7บวก2ได้9สำหรับแผนกบนนี้ฉันจะไม่หาสูตรใหม่มาให้คุณแล้วนะก็คือแค่นั้นเพราะว่าดิฉันคัดไปเนี่ย ถ้าใครมีตัวชนตัวชูตัวอะไรอีกเนี่ยเอาไปเปรียบเทียบได้นี่ดิฉันว่า ดีแล้วล่ะนะคะส่วนแผนกของล่างเนี่ย สมการไม่เดินดังนั้นดิฉันจะมาปรับใหม่แล้วดิฉันก็จะมาเปรียบเทียบกันให้ดูในช่วงท้ายนะอันนี้เข้าใจนะคะหลักหน่วยบนคูณ4 4 6 24พักไว้บวกหลัก10ล่างคูณ2 4 2 8บวกหลักหน่วยล่างคูณ5 4 5 20 4บวก8เป็น12จ้ะใส่2 2บวก4ได้6 6บวก3ได้9 9บวก2เป็น11ใส่1ออก951และ63 951และ63 6มาหลัก10ล่างของงวดต่อมา ต่อไปหลักหน่วยบนคูณ4 1คูณ4ได้4เราพักไว้บวกหลัก10ล่างคูณ2 2 6 12บวกหลักหน่วยล่างคูณ5นะคะ3 5 15 4บวก2ได้6 6บวก5เป็น11ใส่1 1บวก4ได้5 5บวก3ได้8 8บวก2ได้10ใส่0ออก9 9 0และ1 4เลข1มาหลัก10ล่างนะ ทีนี้วันสำคัญอะไรต่างๆนะพยายามที่จะไม่แบบว่า จะไม่พูดนะ เพราะว่าวันนั้นน่ะวันอะไรนะ วันตรุษจีนเนาะคุณผู้ชมเนาะ เราก็ทำเป็นเฉยเลยเนาะ ไอ้ ไม่มีอั่งเปากับเขาบ้างเหรอ ว่างี้ <laughs> ดิฉันก็เลยบอกว่าอ้าว เราไม่ใช่คนจีนนะ แหมมันก็ต้องมีสักหน่อยแหละนะคะโอ้นะคะวันนี้ไม่รู้จะอีท่าไหนอีกนะคะวันวาเลนไทน์ว้าวเลยนะคะทุกวันสำคัญนี่ไม่อยากให้มีเลยนะ0คูณ4ได้0นะบวกหลัก10ล่างคูณ2 1คูณ2ได้2บวกหลักหน่วยล่างคูณ5 4 5 20เหลือแค่2เพราะหลักหน่วยเราจะเอาแค่หลักหน่วยมารวมกันเนาะ2บวก4ได้6 6บวก3ได้9 9บวก2เป็น11ใส่1ออก0 9 7และ9 1บางครั้งมันก็จะมาคู่นะเหมือนที่ดิฉันบอกนั่นแหละแต่ว่า2บวก4ได้6 6บวก3ได้9 9บวก2เป็น11เราก็จะดูเฉพาะหลัก10ก่อนนะเพื่อไม่ให้มันสับสน ถัดมาหลักหน่วยบนคูณ4นะ4 7 28พักไว้บวกหลัก10ล่างคูณ2 2 9 18บวกหลักหน่วยล่างคูณ5 1คูณ5ได้5 8บวก8เป็น16 16บวก5ได้21ใส่1 1บวก4ได้5 5บวก3ได้8 8บวก2ได้10ใส่0ออก7 5 7และ8 5เห็นปะ บางงวดมันก็จะมาคู่ล่างอย่างนี้ นะคะ ถัดไปหลักหน่วยบนคูณ4 4 7 28เราพักไว้บวกหลัก10ล่างคูณ2 2 8 16บวกหลักหน่วยล่างคูณ5 5 5 25 8บวก6เป็น14 14บวก5ก็ได้19ใส่9 9บวก4เป็น13ใส่3 3บวก3ได้6 6บวก2ก็ได้8ออกอะไร5 4 4และ8 9เห็นปะอันนี้ก็มาคู่อีกนะคะ ถ้ามาคู่ไม่หยุดจนถึงงวดสุดท้ายนี่ถือว่าเป็น2ตัวล่างระยะสั้นได้นะ ต่อมาหลักหน่วยบนคูณ4 4 4 16บวกหลัก10ล่างคูณ2 2 8 16เช่นกัน ถัดมาบวกกับหลักหน่วยล่างคูณ5 5 9 45 6บวก6เป็น12 12บวก5เป็น17ใส่7 7บวก4เป็น11ใส่1 1บวก3ได้4 4บวก2ได้6ออกอะไรคะ9 7 9และ6 1พันนะท่านผู้ชมมีหลัก10มีแถมหลักหน่วยล่างด้วยเช่นกันนะ ต่อมาหลักหน่วยบนคูณ4 4 9 3 6 7 28 18 32 4 9 3 6จริงไหม หลัก10ล่างคูณ2 2 6 12บวกหลักหน่วยล่างคูณ5 1คูณ5ได้5 6บวก2ได้8 8บวก5เป็น13ใส่3 3บวก4ได้7 7บวก3ได้10ใส่0 0บวก2ได้2ออก063แล้วก็09ก็ไม่สามารถเป็น10หน่วยล่างระยะสั้นได้เพราะว่างวดนี้มาแค่หลัก10ล่างเห็นไหมทำไมถึงเป็นสูตรหลัก10ล่างระยะยาวเพราะบางครั้งมันก็ไม่มีมาครบนะคะ2ตัวล่างก็มีบ้างประปรายถัดมาหลักหน่วยบนคูณ4 3 4 12เราพักไว้บวกกับหลัก10ล่างคูณ2 0คูณ2ได้0บวกหลักหน่วยล่างคูณ5 5 9 45เอาหลักหน่วยรวมกันค่ะ2บวก5ได้7นะคะ7บวก4เป็น11ใส่1 1บวก3ได้4 4บวก2ได้6นะ Capture นะคะสูตรคำนวณหลักหน่วยบนคูณ4บวกหลัก10ล่างคูณ2บวกหลักหน่วยล่างคูณ5เท่ากับ x บวก4บวก3บวก2นะคะก็ขอให้มีความสุขในวันวาเลนไทน์นะคะใครมีความรักขอให้หวานชื่นนะคะรักกันยืนยาวจนกระทั่ง อะไรนะ ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะคะเอากระบองมาตีกันนะอาจารย์ <laughs> ขำๆอย่าไปซีเรียสนะคะ เครียดมากก็ไม่ดีนะคุณผู้ชม กับชีวิต เนาะเดี๋ยวเปิ่นทั้งไว้อย่างก็ อยู่ไปก็ให้มีความสุขนะคะสุขกับสิ่งที่มียินดีกับสิ่งที่เป็นนะคะ อยู่ให้เย็นอยู่ให้เป็นเย็นให้ได้นะคะ สำหรับดิฉันก็ ร้ายเป็นบางโอกาสนะคะ <laughs> อย่าไปพลาดนะคะ พลาดไม่ได้อย่าไปพลาดเดี๋ยวเขาจะเหยียบนะคะ เพราะเราเดินไปเดินไปเนี่ยก็เกือบจะโดนผลัก <laughs> ดังนั้นวันวาเลนไทน์ก็จงรัก <laughs> รักอะไรคะรักตัวเอง นะคะผ่อน คำคมนะคะ เดี๋ยวจะไม่ได้สูตรอื่นนะคะเอา capture นะคะไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ